Data plays an increasingly powerful role in economies and societies, serving as a foundation for informed decision-making. Accurate, trusted, and timely data enables leaders to respond effectively to challenges and opportunities. For over 50 years, ADB's Data Division has helped create the statistics that generate new insights on key development issues such as poverty, the environment, food security, jobs, migration, trade, and the digital economy.
ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ ทันสมัย และมีคุณภาพสูงนับเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญต่อการพัฒนาของประเทศ เนื่องจากเป็นรากฐานสำหรับการกำหนดนโยบายโดยอ้างอิงหลักฐานเชิงประจักษ์ โดยเฉพาะในบริบทของโลกปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทางด้านเศรษฐกิจ ภูมิอากาศ และสาธารณสุข ข้อมูลที่เชื่อถือได้จะช่วยให้ภาครัฐสามารถออกแบบนโยบายที่ตรงเป้าหมาย มีประสิทธิภาพ และตอบสนองต่อความต้องการที่แท้จริงของประชาชนได้อย่างเหมาะสม ข้อมูลเหล่านี้ยังมีบทบาทสำคัญในการติดตามความก้าวหน้าในการบรรลุเป้าหมายระดับชาติ และพันธกิจระดับนานาชาติ รวมถึงเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเฉพาะสถิติที่สามารถจำแนกกลุ่มประชากร ซึ่งจะช่วยให้สามารถระบุและวิเคราะห์ความเหลื่อมล้ำระหว่างพื้นที่และประชากรกลุ่มต่างๆ เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังในกระบวนการพัฒนา นอกจากนี้ข้อมูลที่มีคุณภาพสูงยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นของประชาชน ส่งเสริมความโปร่งใส ความรับผิดชอบ และการบริหารจัดการที่เปิดกว้างและทั่วถึง สำหรับภาคเอกชน ข้อมูลเหล่านี้ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการวางแผนธุรกิจ และการตัดสินใจในการลงทุน ดังนั้นสำนักงานสถิติแห่งชาติจึงให้ความสำคัญตลอดมากับการปรับปรุงระบบข้อมูลสถิติให้ทันสมัย และการทำงานร่วมกับพันธมิตร เช่น ธนาคารพัฒนาเอเชีย เพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับระบบสถิติของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง การนำมาตรฐาน SDMX มาใช้ในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านศูนย์กลางการแบ่งปันข้อมูลสถิติ ได้ช่วยยกระดับขีดความสามารถในการจัดการข้อมูลของประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญ SDMX เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างระบบที่เป็นหนึ่งเดียวกันของข้อมูลกับ Metadata ทำให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลภาครัฐมีความแนบในและความชัดเจน มาตรฐานนี้ยังเพิ่มความน่าเชื่อถือ และลดความคลาดเคลื่อนของข้อมูลสถิติอีกด้วย การใช้มาตรฐาน SDMX ได้เพิ่มประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนข้อมูล ทำให้เกิดการแบ่งปันข้อมูลสถิติอย่างอัตโนมัติและมีประสิทธิภาพ ศูนย์กลางการแบ่งปันข้อมูลสถิติของเราสร้างขึ้นบนหลักการของ SDMX เพื่ออำนวยความสะดวกในการถ่ายโอนข้อมูลระหว่างหน่วยงานภาครัฐและพันธมิตรระหว่างประเทศ เช่น ธนาคารพัฒนาเอเชีย และหน่วยงานสหประชาชาติได้อย่างราบรื่น ช่วยลดการรายงานที่ซ้ำซ้อน และทำให้เผยแพร่ข้อมูลได้อย่างเร็วขึ้น นอกจากนี้ SDMX ยังช่วยปรับปรุงการเข้าถึงข้อมูลด้วยการให้บริการข้อมูลทางออนไลน์และผ่าน API ในรูปแบบที่ใช้งานง่าย เหมาะสมสำหรับทั้งผู้ใช้งานทั่วไป และระบบคอมพิวเตอร์ สามารถสนับสนุนการกำหนดนโยบายอันตั้งอยู่บนหลักฐานเชิงประจักษ์ และเสริมสร้างบทบาทของประเทศไทยในเวทีสถิติระหว่างประเทศ โดยช่วยทำให้มั่นใจว่าข้อมูลของเราสอดคล้องกับมาตรฐานระดับสากล ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการแบ่งปันข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ ข้อมูลประมาณค่าโดยใช้ตำแหน่งโทรศัพท์มือถือ ซึ่งสำนักงานสถิติแห่งชาติได้พัฒนาร่วมกับธนาคารพัฒนาเอเชีย สอดคล้องอย่างยิ่งกับนโยบายเชิงกลยุทธ์ของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ในการนำ Big Data มาใช้ประโยชน์ เพื่อยกระดับสถิติทางการ และปรับโครงสร้างพื้นฐานข้อมูลของประเทศให้ทันสมัย การนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้ไม่เพียงแต่เสริมสร้างการกำหนดนโยบายด้านการท่องเที่ยว และการย้ายถิ่นบนหลักฐานเชิงประจักษ์อย่างมีนัยสำคัญ แต่ยังช่วยให้กำหนดนโยบายได้ตรงจุดและแม่นยำยิ่งขึ้น ด้วยข้อมูลเชิงพื้นที่ที่ละเอียดและทันท่วงที ทำให้สามารถวิเคราะห์รูปแบบการเคลื่อนที่และพฤติกรรมได้อย่างลึกซึ้ง นำเสนอเป็นข้อมูลเชิงลึกประกอบการกำหนดนโยบาย และสนับสนุนการตัดสินใจที่เฉียบคมยิ่งขึ้น ด้วยข้อมูลแบบเรียลไทม์ ผลลัพธ์ที่ได้นำไปสู่การจัดสรรทรัพยากรที่ตรงเป้าหมายและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนเชิงกลยุทธ์ การกระจายตัวของนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างสมดุลในการเติบโตระดับภูมิภาค การบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติอย่างมีข้อมูลสนับสนุน พร้อมส่งเสริมการบูรณาการทางเศรษฐกิจและสังคม ตลอดจนการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินที่รวดเร็วและทันท่วงทียิ่งขึ้น สำนักงานสถิติแห่งชาติมุ่งมั่นบูรณาการแหล่งข้อมูลหลากหลายในเชิงกลยุทธ์ เพื่อให้ระบบสถิติของประเทศสามารถชี้นำนโยบายเชิงรุก ผลักดันนวัตกรรม และสุดท้ายที่สุดคือสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืนของประเทศไทย สำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลคือเข็มทิศนำทางการพัฒนา ข้อมูลที่มีคุณภาพช่วยส่องให้เห็นความจริงของสังคม ช่วยให้ก้าวผ่านความท้าทาย และเป็นรากฐานของการตัดสินใจบนพื้นฐานเชิงประจักษ์ในโลกอันสลับซับซ้อนของเรา สำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ มุ่งมั่นอุทิศตนเพื่อพัฒนาระบบสถิติของประเทศไทยให้มีความเข้มแข็ง ทันสมัย และตอบสนองอย่างฉับไว เราสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรม เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลของเราได้มาตรฐานสากล เข้าถึงได้ และนำไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มศักยภาพ
We've just seen the development impact of ADB's work in data. Our work has always been about people. We build skills in statistics, data science, and AI. We also build communities of data practitioners. Through these statisticians and data scientists who provide knowledge and advice to governments, ADB contributes to the nation-building efforts of our member countries. May we continue to do so for the next 50 years.